สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูแอนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการออมเงินชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ มาดูความหมายก่อนว่าการออมเงินหมายถึงอะไรนะคะ การออมเงินหมายถึงการนำเงินส่วนหนึ่งมาเก็บรวมไว้เพื่อใช้ประโยชน์ เราสามารถออมเงินได้โดยการเก็บเงินไว้ในกระป๋องออมสินแล้วนำไปฝากนะคะ เด็กๆเคยเก็บออมเงินไหมคะ ในโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ เด็กๆก็มีการออมเงินเช่นกัน เด็กๆก็เอาเงินไปฝากไว้ที่ใครคะ คุณครูใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็ นำเงินส่วนหนึ่งไปฝากที่คุณครูไว้นะคะ นั่นคือเป็นการออมเงินเหมือนกันนะคะ มาดูหลักการออมเงิน มีหลักการที่เราสามารถปฏิบัติได้นะคะ ก็คือการออมเงินที่เหมาะสมนะคะ มีหลักการดังนี้ 1. นำเงินส่วนหนึ่งเก็บรวบรวมไว้ใช้ประโยชน์ 2. เก็บเงินที่ออมไว้ให้เป็นที่ อย่างเช่น เก็บในกระปุกออมสิน ฝากไว้กับพ่อแม่นะคะ 3 เลย ก็คือจดบันทึกจำนวนเงินออมไว้ 4. เมื่อมีเงินออมมากขึ้น ก็ควรนำไปฝากธนาคารไว้นะคะ หลักการไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็คือเงินที่เด็กๆได้มาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่า เด็กๆมีรายได้เสริมนะคะ เด็กๆก็เก็บเงินนั้นเอาไว้ก่อน เก็บไว้ เก็บไว้นะคะ ทีนี้การเก็บออม จะเอาไว้ที่ไหนเพื่อที่จะปลอดภัยใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเก็บไว้ในกระปุกออมสินไว้ก่อน หรือว่าฝากไว้กับคุณพ่อคุณแม่ไว้ก่อนนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ในการออม ถ้าเราอยากรู้ว่าเราออมได้เท่าไหร่ เราก็ต้องมีการจดบันทึกจำนวนออมไว้ ทำเป็นรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนนะคะ เด็กๆก็จะรู้ว่า เงินของนักเรียนตอนเนี้ยมีอยู่กี่บาท ใช้ไปกี่บาทนะคะ มันจะได้เป็น มีระบบนะคะ ทีนี้พอเรามีเงินมากๆขึ้นใช่ไหม เราฝากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แล้ว เราต้องการที่จะ นำไปฝากไว้ที่อื่น ก็คืออย่างเช่นไปฝากที่ธนาคารไว้นะคะ เป็นการปลอดภัยที่สุดนะคะ ทีนี้เขามาดูประโยชน์ของการออมเงินบ้าง เด็กๆรู้ไหมว่าการออมเงินมีประโยชน์อย่างไร การออมเงินนะคะจะทำให้มีเงินใช้จ่ายในยามจำเป็น แล้วก็มีเงินใช้ซื้อสิ่งของที่ต้องการนะ แล้วก็นำเงินออมไปฝากกับธนาคารเนาะ ก็จะได้ดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทน ก็จะทำให้มีเงินเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นคือประโยชน์ของการออมเงินนะคะ เด็กๆอย่าคิดว่าการออมเงินบาทหนึ่งอุ้ยน้อยไปวันละบาทน้อยไป ถ้าเด็กๆออมเงินทุกวันทุกวันนะคะ ใน1ปี 1ปีมีเท่าไหร่คะ มีกี่วันรู้ไหม ใน1ปีของเราเนี่ยมีทั้งหมด 365 วัน ถ้าเราออมเงินวันละบาทนะคะ ออมไปทุกวันทุกวัน ใน1ปีเราก็จะมีเงินเก็บ 365 บาท เยอะนะคะ แต่ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ 1 ปี 2 ปี 3 ปี เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีเงินเก็บใช้ในยามจำเป็น ซื้อสิ่งของในสิ่งที่ต้องการนะคะ เป็นการออมเงินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครมีเงินเยอะ มีรายได้เยอะ ก็ออมมากนะคะ แต่ถ้าใครมีรายได้น้อย ไม่มีเงิน แล้วก็ออมน้อยๆก็ได้ค่ะ ถ้ามีแบบ ถ้าไม่มีเงินออมจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเรามีโอกาส เรามีเงินเก็บใช่ไหม เราก็เอามาออมไว้นะคะ ทีนี้ ก็จะเป็นการวางแผนการใช้จ่ายเงิน อันนี้คือสิ่งสำคัญว่าเราจะวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างไรนะคะ ไม่ให้เงินของเรานั้นหมดไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะ เราก็ต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ ก็คือมาดูเลย 1 ก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะ ควรคำนึงถึงความจำเป็นและประโยชน์ที่ได้รับนะคะ เด็กๆอาจจะบอกว่า ไปขอคุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นคุณแม่ขาคุณพ่อขาหนูอยากได้ของเล่นชิ้นนี้จังเลยซื้อให้หน่อยค่ะ ลองกลับมาดูว่าที่บ้านของนักเรียนมีของเล่นไหมคะ ยังมีอยู่ ฉะนั้นของเล่นที่เด็กๆจะซื้อเพิ่มมีความจำเป็นหรือเปล่า และมีประโยชน์ไหม เด็กๆก็ต้องลองดูว่านะคะว่าถ้าเราซื้อของเล่นมาอีกของเล่นมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไร ทั้งที่ของเล่นของเราก็มีอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะ ทีนี้ใช้จ่ายเงินให้น้อยกว่าเงินที่ได้รับ ถ้าเรานำเงินมาโรงเรียน 20 บาทใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้จ่ายให้น้อย ไม่ให้เกิน 20 บาทนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นข้อ3ก็คือการจัดทำรายรับรายจ่ายในแต่ละวัน ถ้าเราทำได้นะคะ เราก็จะรู้ว่า รายจ่ายของเราอะไรที่มันเยอะ รายรับอะไรของเราที่มันเยอะ เราจะได้วางแผนการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันได้เนาะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเด็กๆสรุปได้ไหมคะ เข้าใจหรือเปล่าเกี่ยวกับการออมเงินนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆมีนิสัยรักการออมนะคะ รู้จักออมเงิน ออมวันละเล็กวันละน้อยไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะมีเงินเก็บจำนวนมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอเรามีเงินแล้ว เราก็นำเงินที่เราได้เยอะๆเนี่ยไปฝากธนาคารไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเงินของเราเนาะ ทีนี้ แกวงก็จะให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ผ่านการเล่นเกมออนไลน์เช่นเคยนะคะ เด็กๆก็ลองไปเล่นเกมเล่นให้สนุกนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนความรู้ที่เรียนในวันนี้เนาะ แกวงก็จะเข้าไปเช็คคะแนน ก็เข้าไปเช็ค รายชื่อของนักเรียน ใครเข้าเรียน ใครเข้าไปเล่นเกม แกวงก็จะ ให้คะแนนนะคะ ทีนี้ สัปดาห์นี้ ก็ หมดเวลาแล้วนะคะ แควนก็ฝากไว้ให้เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะท่านอย่าลืมเข้าไปเล่นเกมแควนแล้วก็ ทำการบ้านให้เรียบร้อย ทำให้เป็นปัจจุบันนะคะ อย่าให้งานมันเยอะ อย่าให้งานมันค้าง เพราะว่าถ้างานค้างงานเยอะทีนี้เด็กๆก็จะ เหนื่อย จะมาเหนื่อยมาตามแก้ทีหลังนะคะ แล้วก็จะไม่มีเวลาในการเล่นเลยนะคะ ฉะนั้น ก็วางแผนการทำงานดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ